ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
พี่กิฟต์มีอีก2รางวัลที่จะแจกเดี๋ยวให้พี่หอยจับก่อนเลยดีกว่า
ครับผม อ่ะให้คุณหอยครับอ่ะมาจับครับ
ครับ จับ
เดี๋ยวจะบอกว่ารางวัลแรกนะคะเป็นแพ็กเกจที่พักสปานะคะที่วารีรักฮอตสปริงสปาจังหวัดกระบี่สำหรับ2ท่านนะคะมูลค่ากว่า
ค่ะ
25,100 25,000 บาท
5,100 รวบ
25,100 รวบตึงรวบตึงไป
ลูกเอาสมองไปบางครั้ง
ใช่ครับผมราคา
แพ็กเกจนี้นะคะรวมที่พักที่ออกแบบมาเพื่อคู่รักวิลล่าสูตรนะ2คืนรวมอาหารเช้าเพื่อสุขภาพ2มื้อพร้อมรถรับส่งจากสนามบินกระบี่โทร 075637130 www.warirak.co.th คนที่ได้คือ
คนที่ได้ครับ
เลยครับ
เดี๋ยวให้คุณหอยนะครับ
หอยครับคุณหอยจับเองเลยครับคุณหอยจับ
จับหอยหน่อยจับหอยหน่อย
คุณหอยจับเลยครับ
เองเลยครับ
จับเลยครับคุณไม่ได้จับเลยครับอันนี้มาจับให้เขาครับ
จับเลยครับ เออ
อันแรกเบอร์ที่ได้ไปคือ23
ใครครับ
ใคร
ยืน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  ยืนเลยครับยืนเลย ดีใจด้วยอ้าว
คุณลุงมากับใครคะ
ดีใจด้วยนะครับ
มากับใครคะ
ชื่อคุณอะไรครับ
นี่ฮะ
โอ๊ยมากับแฟนไปสวีทกัน
สบายดีนะพ่อนะ
ครับสบายดีครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวปั๊บเอาแบบในรูปเลยเปลือยอกกันเลย
โอเคพ่อ อย่าดีกว่าอ้าวต่อไปพี่วิลลี่ครับคุณวิลลี่
ครับผมจับเลยครับ
ที่2นะคะรางวัลที่2ค่ะคุณเป็น Vacation Village Package นะคะแพ็กเกจเที่ยวกระบี่5วัน4คืนกับ3บรรยากาศค่ะคุณใน3 รีสอร์ทแอนด์สปาในกลุ่ม Vacation Village Resort and Spa นะคะที่แรกพระนางอินอ่าวนางที่ที่2พระนางรันตาเกาะลันตาที่ที่3วารีรักฮอตสปริงรีทรีตของทอมนะคะมีรถรับส่งทั้ง3ที่มูลค่ากว่า 40,000 บาท
โอ้โห
คนที่ได้ค่ะคุณวิลลี่จับเลยค่ะคุณ
คุณวิลลี่ให้คุณวิลลี่จับเลยครับอ่ะ
ถ้าจับได้ ภรรยาคุณผมจะไม่ให้นะฮะคุณวิลลี่
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข
หมายเลข8
8ใครคะ8
8
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้เด็กเด็กเด็ก
ให้คุณแม่พาไปเที่ยว
เด็กก้า
มากับใครคะมากับคุณแม่
น่ารัก
โอ้
เอาไหมลูก
ไปไหมลูก
จะเอาของไปเที่ยวหรือว่า
เอาหอยไปไหมลูกเอาหอยไปไหมคะเอาพี่หอย
อะไรนะ
กลัวพี่หอย
อ๋อกลัวพี่หอยกลัวอย่างนี้เดี๋ยวไม่ให้ไปเที่ยวเกาะแล้วเดี๋ยวให้ไปเที่ยวเกาะคำถนน
ก็ข้างถนน
เอาละค่ะส่วนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่อยากได้ที่พักสวยๆแบบนี้นะคะโทร 022362345 นะคะหรือเข้าไปดูที่ www.vacationvillage.co.th ได้เลยค่ะ
ครับผม
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย